หอมสดจาก
C'est ça.
จากสวนเลยนี่นะ หอมหอม
Il y a Coca, il y a, je crois qu'il y a.
อืมมื้อนี้โชคดีหลายพี่น้อง เพราะว่านะมีเพื่อนเพิ่นอยู่ต่างจังหวัด เพิ่นฝากผักมาให้ จากบ้านเพิ่นมาฮอดบ้านไอดาก็ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ห้าร้อย กว่านิดๆจ้ะ เพราะว่าเพิ่นหันอยู่ใกล้อ่าเมืองนิม นิมหันเป็นบ่อนที่ว่าอันน่ะคนม้งอ่าเพิ่นปลูกผักอันน่ะเอ่อทุกชนิดแล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็เอาขึ้นมาขายอยู่ลียงเนาะจ้ะ อยู่ลียงนี่เป็นเมืองที่เพื่อนไอดาอยู่นะคะ เสร็จแล้วอยู่ลียงก็ส่งต่อฮอด Paris พี่น้อง <laughs> โอ้ย เห็นบ่พี่น้องผักอีตูนางก็ยังงามอยู่เด้หั้นน่ะ ขนาดว่านางมาหลายต่อหลายต่อหลายทอดแล้วเนาะจ้ะ มาจากนีมแล้วก็มาจากลียงแล้วก็โอ้ย พี่ชายก็ใส่กล่องบลุมตุ่มตำมา แต่ก็ถือว่านางยังอยู่ในสภาพดีเนาะจ้ะ เพราะว่านะเดินทางมาไกลนะคะ ผักอีตูนี่หายากยากพี่น้อง อันอยู่ Paris นี่ร้านใหญ่ๆแบบตังแฟนี่ก็บ่ค่อยมีขาย เพราะว่าอั่นอ่าเพราะว่ามันน่ะน่าเสียไวว่าซั่น แล้วโหระพาพี่น้องเอ้ยหอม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 โหระพานี่ต้องการสีก่ำๆเด้อจ้ะ มันจั่งหอม ถ้าเป็นก้านขาวๆใบใหญ่ๆนั่น มันจะบ่หอมเท่าก้านก่ำ อันนี้เป็นโหระพาไทยเนาะพี่น้อง อันนี้เด้อพี่น้อง อืมกินนี่อื้อหือกินกับก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บคักเนาะอานาอานาอยู่อั่นอ่าอ่าที่นี่เขากินโหระพากับอันเฝอเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นยอดอ่ายอดผักไทรใช่ใบตำลึงไหมคะ อันเดียวกันบ่จ๊ะ อันนี้แม่นยอดอ่านี่คือยอดเอ่อฟักทอง อันนี้แม่สิมานึ่ง เอามานึ่งใส่ปลาว่าซั่น อันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นอ่าผักปังเนาะอ่าสส่วนผักปังเนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกว่าจะไม่เคยกินนะคะ แต่ว่าเพื่อนบอกว่าอุ้ยนึ่งก็แซ่บลวกก็แซ่บว่าจั่งซั้นเราก็จะลองเบิ่งพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วได้ผักมาแล้วเฮ็ดจั่งใดพี่น้องอ่าผักอีตูเนาะใบแมงลักเราก็จะมาตากแห้งแบบนี้ไว้ นี่สามวันต่อมา นี่เราตากผึ่งผึ่งแดดผึ่งลมไป เสร็จแล้วเราก็เอาแช่ตู้แข็ง แล้วเวลาเราแกงเราหยังเราเอามาใส่มันก็ยังหอมอยู่จ้ะ ขอให้ได้มีเถอะจ้ะนะคะอ่าส่วนหลายเวลาเรากลับไทยหั้นเราก็จะตากแห้งแบบนี้มาพี่น้อง แล้วส่วนผักบุ้งก็มาจัดเพิ่นเลยติล่ะพี่น้องผักบุ้งไฟแดงนะคะ ผักบุ้งไฟแดงนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าดาอ่าทำขาย <coughs> เนี่ยเนี่ยทำขายปานปานร้านอาหารผู้ใดนั่นน่ะ นี่จานนี้ได้พี่น้อง สามร้อย บาทนะคะ จานนี้พี่น้อง สามร้อย บาทจ้ะ อันนี้ตีเป็นเงินบาทได้เลยพี่น้อง แล้วปานนั้นนะพี่น้องก็ยังมีคนซื้อคนสั่งนะคะ แม่นแม่นบ่ได้เว้าเล่นพี่น้อง แม่น เสร็จแล้วก็โฆษณาเลยเด้อจ้ะ วันเสาร์นี้กาเฟยูทูบเบอร์เปิดเด้อพี่น้อง พบกันวันเสาร์นะจ๊ะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจสวัสดีจ้า